วันหนึ่งในป่าลึกที่ผมคุ้นเคยผมบังเอิญพบกระเป๋าสตางค์ลอยมาติดอยู่ กับกิ่งไม้ใจผมเต้นรัวเมื่อเปิดดูแล้วพบว่ามีบัตรประชาชนชื่อผมอยู่ภายใน แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกไม่ใช่แค่ชื่อบนบัตร แต่เป็นร่องรอยบางอย่างที่บ่งบอกว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบง่ายๆและนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ผมเจอกระเป๋าสตางค์ข้างในมีบัตรประชาชนชื่อผมเสียงกิตกของใบไม้ปลิว ว่อนในป่าทึบทำให้ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากเสียงนั้นไม่ได้มาจากเสียงลมธรรมดา แต่มันเป็นเสียงสะท้อนของอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และคาดไม่ถึงผมหยุดเดินชะงักหายใจเข้าลึกแล้วเพ่งมองไป ในความมืดมิดของป่าเขียวชอุ่มอยู่ดีๆก็มีเสียงกระแทกดังมาจากทางข้างหน้าไฟฉาย ในมือส่องไปก็พบว่ามีเศษไม้และใบไม้ถูกแหวกออกเป็นร่องรอยของการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างรีบร้อนผ่านไปผมคิดว่าคงเป็นสัตว์ป่า ที่กำลังแหวกทางหนีภัยแต่ใจผมกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรลี้ลับซ่อนอยู่ ในเสียงนี้ทันใดนั้นเสียงหยาดน้ำแข็งของบางสิ่งบางอย่างก็ตรงพื้นเสียงนั้นช่างแตกต่าง จากเสียงธรรมชาติในป่าหลายคนอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญแต่ผมรู้ว่ามันคือเสียงของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ หรือสัตว์ป่าธรรมดาผมจ้องมองไปในความมืดมิดอย่างระวังพลัน ก็ได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆจากด้านข้างใครน่ะผมร้องถาม ด้วยเสียงสั่นเทิมแต่ไม่มีใครตอบผมรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังซ่อนอยู่ ในเงามืดนั้นมันเคลื่อนไหวช้าๆแต่แน่นอนว่ามันเป็นอะไร ที่ไม่เคยเห็นในชีวิตมาก่อนเสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นมันเป็นเสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนผมรู้สึกได้กลิ่นควันไฟและกลิ่นแปลกประหลาดที่ปะปนกันไปผมยกไฟฉายขึ้นส่องดูรอบๆแต่ก็เปล่าเปลี่ยวไม่มีใครอยู่ในสายตาเสียงนั้นก็เลื่อนลอยไปซ่อนในความมืดมิดของป่าเขียวเข้มไม่อยากเชื่อสายตา ก็มีบางอย่างได้โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ใบไม้และกล้ากอพยพสะเทือนราวกับมีใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามจะเผยตัวให้ผมเห็นมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดเล็กสภาพเก่ายับยุยี่ แต่ดูเหมือนจะเป็นของมีค่าอะไรบางอย่างใจผมเต้นแรงผมเดินเข้าไปหยิบมันขึ้นมาอย่างระวังระหว่างนั้นเองผมก็ได้กลิ่นควันไฟแรงขึ้นอีกมองไป บนกล่องก็เห็นรอยแก้ไขและรอยบิดเบี้ยวราวกับมันเคยผ่านการใช้งานมานานหลายปีเคาะดูเบา ก็พบว่ามันมีความแข็งแรงผิดธรรมดาแทบจะเป็นสิ่งเดียว ที่คอยปกป้องมันจากสิ่งลี้ลับในป่านี้แต่พอจะเปิดกล่องกลับพบว่ามันถูกล็อก ด้วยกุญแจเก่าแก่ถามตัวเองแล้วว่าเรื่องราวมันจะจบลงตรงนี้ไหม หรือมันเป็นเพียงเบาะแสเล็กๆที่จะนำไปสู่ความลับอะไรบางอย่าง ในป่านี้ผมลอบถอนใจอย่างหนักใจขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ในความมืดเสียงน้ำจากเหนือหัวดังขึ้นอีกครั้งพร้อมรังสีแสงของจันทร์ที่ค่อยๆส่องลงมาเป็นเส้นสายบางๆทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเหตุการณ์นี้กำลังต่อเนื่องไป ในทิศทางที่ไม่คาดคิดความลับของกล่องนี้อาจมีความสำคัญมากกว่าที่ผมคิดแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือต้องใช้วิธีไหนในการไขความลับนี้ให้ได้ ในตอนนี้ผมก็ได้แต่หยิบกล่องขึ้นมาปิดไว้ ในเสื้อแล้วก้าวเดินต่อไปในความมืดความรู้สึกไม่สบายใจ และความอยากรู้ผสมกันเป็นหนึ่งเดียวกันในใจผมก็รู้ดีว่านี่อาจเป็นเส้นทาง ที่พาไปสู่เรื่องราวลี้ลับอีกมากมายแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงอย่างไร และนั่นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรงยิ่งขึ้นจังหวะต่อไปผมได้ยินเสียงใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินตามมาจากด้านหลังในความมืดแต่ก็ยังไม่เห็นตัวตนแล้วกล่องใบนี้คืออะไร ใครเป็นเจ้าของและทำไมมันถึงถูกทิ้งไว้ที่นี่ในป่านี้คำถามเหล่านี้ยังคงค้างคาในใจปริศนาเดียวที่รอให้ผมค้นหาคำตอบในคืนอันมืดมิดนี้เสียงหวีดร้องของนกเหยี่ยวและเสียงลมปล้าในป่าเขียวชอุ่มยังคงระงมอยู่ในหูผมเดินอย่างเร่งรีบผ่านเส้นทางลำบากสะบัดใบไม้ และกิ่งไม้ที่ขวางทางไปมาจิตใจยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความรู้สึกแปลกประหลาดเมื่อคืนนี้เสี่ยงต่อการถูกสัตว์ป่าโจมตีในทุกย่างก้าวแต่ใจผมก็ยังไม่ยอมหยุดเดิน เพราะความลึกลับในคืนก่อนหน้านี้มันยังคงเป็นปริศนาที่ค้างคาอยู่ ในใจทันใดนั้นเสียงฝีเท้ามาจากด้านข้างทำให้ผมหันไปมอง ในความมืดก็พบว่ามีเงาตะคุ่มของใครบางคนกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วใบหน้ามืดสนิท แต่รู้สึกได้ถึงความเร่งรีบและความหวาดกลัวในแววตานั้นผมรู้สึกหนาวเย็นวาบไปทั้งร่าง แต่ก็ยังคงพยายามฝืนเดินต่อไปเสียงเท้ากระแทกพื้นดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนผมรู้สึกได้ว่าความหวาดหวั่นกำลังจะกลืนกินใจผมกัดฟัน และหยุดชะงักเพื่อฟังให้ดีก็ได้ยินเสียงคนพูดเบาๆ แต่ชัดเจนออกมาจากเงามืดอย่าให้เขาจับได้รีบหนีไปเดี๋ยวนี้คำพูดนั้นทำให้ใจผมเต้นตึกตักผมอยากจะถามว่าคนในเสียงนี้คือใคร แต่คำถามก็ถูกกลืนลงคอไปเมื่อจู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังมาจากด้านหลังเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่ระเบิดออกมาอย่างแรงกล้าจนนมกลุ่มควันและไฟลุกลามขึ้นมาในเส้นทางเดียวกันผมรีบวิ่งสุดชีวิตปล่อยให้เสียงระเบิดและกลุ่มควันลอยตามแรงลมไปแต่ก็ยังได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนและเสียงฝีเท้าที่เดินตามมาด้วยความเร่งรีบ เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง ในความมืด แล้วก็จบด้วยเสียงดังสนั่นของระเบิดที่ทำให้ทุกอย่างรอบข้างสั่นสะเทือนผมวิ่งไปไม่หยุด จนในที่สุดก็พุ่งเข้ามาในซอกหินแห่งหนึ่ง ที่ลึกเข้าไปในป่าคอยหยุดพักและหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหันกลับไปดูอย่างมัดระวังก็พบว่าเงามืดหลายตัวกำลังวิ่งตามมาอย่างเร็วจนทำให้ผมกลายเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ไม่ได้แต่ ในจังหวะนั้นผมก็สะดุดอะไรบางอย่างบนพื้นผมก้มลงไปดู ก็พบกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งวางอยู่ในกองใบไม้แห้งผมรวบขึ้นมาดูด้วยความสงสัยท่ามกลางความวุ่นวายและความหวาดหวั่นขณะนี้บังเอิญผมเปิดดูภายในกระเป๋าสตางค์นั้นก็มีบัตรประชาชนใบหนึ่งอยู่ในนั้นพร้อมด้วยของเล็กๆน้อยๆอีกหลายชิ้น แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรงขึ้นไปกว่าทุกสิ่งคือบัตรประชาชนใบนี้ไม่ได้เป็นของใคร อื่นนอกจากของตัวผมเองผมจ้องมองบัตรด้วยความงุนงงมันมีชื่อและรูปหน้าผมอยู่เต็มไปหมดแต่ผมก็แน่ใจว่าครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้ผมไม่เคยมีบัตรประชาชนใบนี้มาก่อน เลยด้วยซ้ำข้อมูลบนบัตรยังระบุวันเกิดและที่อยู่ต่าง จากความจริงของผมอย่างชัดเจนทำให้ความรู้สึกหวาดหวั่นและสงสัยเข้ามาแทนที่ ในใจตอนนั้นเองก็มีเสียงเงียบสงัดของป่าเข้ามาในหัวใจผมรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ และสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋านี้ทำไมถึงมีบัตรประชาชน ที่ดูเหมือนเป็นของผมแต่กลับไม่ใช่ของผมแล้วใครเป็นเจ้าของมันกันแน่ และทำไมมันถึงถูกทิ้งไว้ในที่นี้ท่ามกลางความวุ่นวาย และอันตรายเช่นนี้เสียงจากด้านหลังยังคงตามมาไม่หยุดผมรีบเก็บกระเป๋าใส่ในเสื้อแล้วก้มมองดูรอบๆอย่างระวังความมืด ในป่าเหมือนกับซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในทุกมุมมืดๆที่ผมยังมองไม่เห็นเรื่องราวของวันนี้ดูเหมือนจะยังไม่จบง่ายๆเพราะการพบกับบัตรประชาชนใบนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าภายในความลึกลับนี้ยังมีอะไรบางอย่าง ที่รอให้ผมค้นพบแต่ในใจผมก็ยังคงสงสัยอยู่คำถามหนึ่ง ที่ยังค้างคาและไม่อธิบายได้คือใครเป็นเจ้าของบัตรนี้จริงๆและทำไมมันถึงมาปรากฏในมือผมในตอนนี้ ในคืนที่เต็มไปด้วยความลับและอันตรายนี้ปริศนาเหล่านี้ยังคงเป็นคำถามที่เราการไขปิดในคืนอันมืดมิดนี้ต่อไปกลางความมืดของป่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเสียงอสรพิษร้องระงมและใบไม้ปลิวว่อนผมวิ่งอย่างสุดแรงหัวใจเต้นราวกับจะ ทะลุจะออกไฟฉายในมือส่องไปข้างหน้าเป็นแนวแสงสว่างเล็กๆท่ามกลางความมืดมิดที่เต็มไปด้วยเงามืดและเสียงเขาของสัตว์ป่าที่ซุ่มซ่อนอยู่ในราตรีเสียงฝีเท้าของใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างที่ตามอยู่ในความมืดทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่นความหวั่นเสียจนไม่กล้าเหลียวหลังเพื่อลองดูว่ามีใครตามมาบ้าง แต่ผมก็รู้ดีว่าต้องรีบหนีเรื่องราวที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าจะนำพามาถึงจุดนี้ได้ เลยทันใดนั้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวของอะไรบางอย่างที่ระเบิดในความมืดกอปอนด้วยกลุ่มควันและเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นกลางเส้นทางผมเบรกตัวเองชะงัก และหยุดมองอย่างตกใจควันไฟและเศษดินปลิวฟุ้งเต็มอากาศระวังเสียงร้องสุดตกใจของผม แผ่วลง แต่ก็เป็นเสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินช่วงเวลานั้นเองเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างหยุดดำรงอยู่ในความเงียบสงัดแต่ในความเงียบก็มีอะไรบางอย่างน่ากลัวซ่อนอยู่จากความมืดที่ข้างหน้าเกิดกลุ่มควันและเสียงคลื่นซัดของอะไรบางอย่าง ที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผมกลั้นใจและรีบวิ่งหนีสุดชีวิตหลีกเลี่ยงสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ ในเงามืดแต่ก็รู้ดีว่าการหนีไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริง ที่รออยู่ได้พลันผมก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างบนพื้นมันเป็นกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งถูกทิ้งไว้ในกองใบไม้แห้งผมก้มลงหยิบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งหวาดกลัวและแปลกใจผมเปิดมันดูอย่างระวัง ก็พบว่ามันมีของหลายอย่างแปลกๆอยู่ภายในโดยเฉพาะบัตรประชาชนใบหนึ่ง ที่วางอยู่ตรงกลางกระดาษใบนี้มีชื่อและรูปหน้าผมอยู่เต็มไปหมด แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือมันเป็นข้อมูลที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยด้วยซ้ำบัตรประชาชนของผมแสดงชื่อ ที่แปลกประหลาดไปจากชื่อที่เคยใช้ชื่อและวันเกิด บนบัตรตรงกับผมแต่ก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ตัวผมจริงๆสิ่ง ที่ยิ่งน่ากลัวก็คือข้อมูลบนบัตรไม่ได้เป็นเพียงชื่อและวันเกิดเท่านั้นแต่ยังมีข้อมูลอื่นที่ไม่คุ้นเคย เลยเช่น ที่อยู่และหมายเลขประจำตัวซึ่งดูเหมือนจะเป็นข้อมูลของอีกคนหนึ่งผมรีบยื่นไฟฉายส่องดู รอบๆก็ไม่มีใครอยู่ในสายตาแต่ความรู้สึกแปลกประหลาดนี้มันไม่หยุดยั้งผมรู้สึกเหมือนกับว่า มีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างกำลังมองผมอยู่ในความมืด และการพบเจอบัตรประชาชนนี้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปริศนา ที่ลึกล้ำกว่าเดิมกล่องสมองของผมเต็มไปด้วยคำถามมากมายทำไมถึงมีบัตรประชาชนของผมอยู่ ในกระเป๋านี้ใครเป็นเจ้าของมันและทำไมมันถึงถูกทิ้งไว้ในป่านี้ในยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้แต่แล้วก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านหลังเสียงเบาๆแต่เต็มไปด้วยความเร่งรีบคล้าย กับคนกำลังวิ่งอย่างสุดแรงเพื่อหนีอะไรบางอย่างผมรีบดึงสติ และหันไปมองก็พบว่าเงามืดหลายตัวกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในความมืดผมรู้สึกได้ถึงความอันตรายที่ซ่อนอยู่ ในความมืดรอบตัวตอนนั้นเองที่ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนอยู่ ในพุ่มไม้มันเป็นกล่องใบเล็กๆที่ดูเก่าแก่และแสนจะธรรมดาแต่เมื่อผมเลื่อนสายไฟฉายไปส่องดู ก็ต้องหยุดชะงักไปชั่วขณะเพราะสิ่งที่ชัดเจนที่สุด ในความมืดคือมันเป็นกล่องที่มีสัญลักษณ์แปลกประหลาดคล้ายกับเครื่องหมายลึกลับโบราณผมรีบคว้ากล่องนั้นขึ้นมา และในใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นแต่ก็อยากรู้ว่ามันซ่อนอะไรอยู่ด้านในคำถามมากมาย ก็แล่นเข้ามาในหัวผมไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร แต่รู้แน่ว่ามันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับในคืนนี้ให้กระจ่างความมืดและเสียงเคลื่อนไหวของป่าเป็นสิ่งเดียว ที่ให้ความรู้สึกว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในทุกมุมมืดนี้ แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆคือเรื่องราวของวันนี้ยังไม่จบง่ายๆและปริศนาใหญ่ขึ้นทุกทีเพราะในมือขณะนี้มีของที่มีชื่อเสียงและรอยบ่งบอกว่ามันอาจเป็นเบาะแสสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลแต่คำถามก็ยังค้างคาอยู่ ในใจใครเป็นเจ้าของบัตรนั้นจริงๆและทำไมมันถึงมาปรากฏต่อหน้าผมในคืนมืดมิดนี้เสียงหวีดร้องของนกเหยี่ยวและเสียงลมพัดป่าเขียวชอุ่มดังสะท้อนกันทั่วทั้งป่าใหญ่ผมวิ่งด้วยแรงสุดท้ายลมหายใจกระชั้นร่างกายร้อนเผาจากความกลัวและความเหนื่อยหอบ แต่ใจยังคงเต็มด้วยความหวังว่าจะหนีจากอะไรบางอย่าง ที่ตามมาจากด้านหลังผมพุ่งตัวผ่านแนวไม้ใหญ่ใบไม้ปลิวว่อนเข้าหน้าสายตากวาดมองหาที่หลบซ่อนหรือทางหนีแต่ป่าแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยกับดักและอันตรายคงไม่ต่างจากถ้ำลึกลับที่ซ่อนความลับ อันน่ากลัวอยู่ข้างในจู่ๆก็มีเสียงระเบิดตูมสนั่นขึ้นหลังผม จนกลุ่มควันและไฟลุกลามขึ้นในเส้นทางผมรีบเบรกตัวเองสุดแรงหยุดชะงัก ในความมืดหายใจหอบเหนื่อยแต่ก็ต้องรวบรวมสติไว้ให้ดี เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นภาพที่ทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้น บนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและเศษไม้แตกต่างจากความธรรมดากล่องใบหนึ่งถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจมันเป็นกล่องเล็กๆสภาพเก่า และดูเหมือนจะถูกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้เมื่อไม่กี่นาทีก่อนผมใจเต้นแรงรีบคลานเข้าไปหยิบ มันขึ้นมาช้าๆแนบหูฟังเสียงของป่าอันลึกลับ ก็แว่วมาเป็นระยะเสียงของไฟที่ลุกไหม้และเสียงสัตว์ป่ากำลังเขย่าขวัญ ในใจผมแต่ความกลัวและความอยากรู้ก็ทำให้มือผมสั่นเทาผมเปิดกล่องอย่างเบามือเห็นของด้านในเป็นของเล็กน้อยแต่สิ่งที่ดึงดูดใจที่สุดคือบัตรประชาชนใบหนึ่งผมรู้สึกอึ้งไปชั่วขณะ เมื่อเห็นชื่อและรูปภาพบนบัตรมันคือบัตรประชาชนของผมเอง แต่มันไม่ใช่ชื่อที่ผมจำได้ชื่อบนบัตรนี้ไม่ใช่ชื่อจริงของผมสภาพบัตรเก่า และรอยฉีกขาดก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกคลุมเครือและหวาดหวั่นข้างในบัตรมีข้อมูลลึกซึ้งที่ไม่เคยรู้มาก่อนทั้งที่อยู่หมายเลขบัตรและวันที่เกิดแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจคือทำไมมันถึงเป็นชื่อ ที่ไม่ใช่ของผมหรือใครบางคนกำลังแซงเป็นผมอยู่เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังจังหวะเร็วขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากผมรีบเก็บบัตรและกล่องไว้ในเสื้อก่อนจะลุกขึ้นยืนทั้งในใจเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัยว่าเรื่องราวนี้มันเกี่ยวข้อง กับอะไรและในที่สุดผมก็สังเกตเห็นบางสิ่งบนพื้นรอบตัวนั่นคือรอยเท้าขนาดใหญ่มากที่ทิ้งไว้ในใบไม้แห้งรอยเท้าไปสู่ทางที่เป็นแนวเดินแปลกๆในป่ารอยเท้านั้นจมลึกลง ในดิน ให้ความรู้สึกว่าใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างได้เดินผ่านตรงนี้ไม่นานมานี้ผมก้มลงมองอีกที ก็พบว่ารอยเท้าจะนำไปสู่เส้นทางลับในป่า ที่เป็นเส้นทางเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างกอไม้ และพันธุ์พืชผมรู้ว่าที่นี่คือจุดที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญของความลับที่ซ่อนอยู่ ในคืนนี้ในใจเต็มไปด้วยความสนใจและความกลัวผมตัดสินใจเดินตามรอยเท้านั้นเข้าไป ในป่าอีกนิดหนึ่งแต่ก็ยังไม่อาจรู้ได้ว่าข้างหน้ากำลังรออยู่คืออะไรภายในความ มืดมิดนี้ยังมีอะไรบางอย่างรอคอยอยู่ซึ่งอาจเป็นคำตอบให้ กับเรื่องราวทั้งหมดหรือจะเป็นกับดักที่รอคอยผมให้เข้าไปติดกับ และในขณะที่ผมก้าวต่อไปอย่างช้าๆเสียงลมหายใจของป่า ก็ยังคงขั้นครามกลายเป็นเสียงสอดประสานกันในความมืดปริศนาใหญ่ของคืนนี้ยังคงรอการเปิดเผย แต่คำถามที่ค้างคาในใจผมในตอนนี้คือใครกันแน่ ที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนใบนี้และทำไมมันถึงมาปรากฏอยู่ ในมือผมในคืนที่เต็มไปด้วยความลึกลับเช่นนี้เสียงระเบิดโครมใหญ่ก้องสนั่นในความมืดผมยกไฟฉายส่องไปในความมืดมิดอย่างหวาดกลัวใบไม้ใบหญ้าปลิวว่อนรอบตัวเสียงฝีเท้า และเสียงคำรามของสัตว์ป่าที่ซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดดังเข้ามาเรื่อยๆจนหัวใจผมเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอกผมวิ่งสุดแรงจนร่างกายแทบจะล้าทันใดนั้นก็รู้สึกเหมือนเท้าพลิกจนล้มกลิ้งลงไปในกองใบไม้แห้งเซาะพื้นดินและเศษไม้ปลิวกระจายไปทั่วเผลอเหลือไปเห็นบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืดกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งวางอยู่ในกองใบไม้ตรงหน้าผมท่ามกลางความวุ่นวายและเสียงอันน่ากลัวใจผมเต้นแรงรีบคลานเข้าไปหยิบมันขึ้นมาอย่างรวดเร็วทั้งที่ยังหัวใจเต้นไม่หยุดเสียงฝีเท้ากำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมจับกระเป๋าด้วยมือสั่นเทาคิดว่ามันอาจเป็นเบาะแส สุดท้ายของคืนนี้ก็ได้ผมเปิดซิปอย่างระมัดระวังกระเป๋าภายในเต็มไปด้วยของเล็กน้อยกระเป๋าสตางค์พวงกุญแจและของบางอย่างที่ดูเก่าแก่ผมเหลือบสายตาไป ก็พบว่ามีบัตรประชาชนใบหนึ่งวางอยู่ในนั้นมันเป็นของผมเองแต่ชื่อที่ปรากฏบนบัตรนั้นไม่ใช่ชื่อที่ผมรู้จักใจผมวูบวาบคำถามหลายพันคำแล่นเข้ามา ในหัวทำไมบัตรประชาชนนี้ถึงอยู่ในกระเป๋านี้ทำไมชื่อในบัตรไม่ตรงกับชื่อที่ผมใช้อยู่ทุกวัน และใครเป็นเจ้าของมันกันแน่ผมจำบัตรขึ้นมาส่องดูแสงไฟ จากไฟฉายบนบัตรมีชื่อและรูปผมชัดเจนแต่มันไม่ได้เป็นชื่อจริงของผม เลยผมรู้สึกช็อกและหวาดหวั่นสังเกตดูแล้วก็พบว่าข้อมูลบนบัตรตรงกับคนอื่นชื่อที่ไม่เคยได้ยินหมายเลขบัตรที่ไม่เคยมีในฐานข้อมูลผมและที่อยู่ก็เป็นที่ที่ผมไม่เคยไปทันใดนั้นเสียงเท้าหนักๆย่างเข้ามา ในความมืดผมรีบก้มตัวและซ่อนตัวในพุ่มไม้ขึ้นใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมาไฟฉายส่องไป ก็ไม่เห็นใครแต่ผมก็รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินผ่านมาใกล้ๆผมแน่ใจว่ามันไม่ใช่ปกติธรรมดาแน่ๆเสียงฝีเท้าหยุดอยู่ใกล้ๆชั่วครู่แล้วก็มีเสียงถอนหายใจเบาๆดังมาจากสายน้ำที่ไหลผ่านผมค่อยๆหายใจเข้าอย่างช้าๆพยายามกลั้นใจไม่ให้เสียงดังออกมาขณะเดียวกันก็ไม่กล้าขยับตัวเพราะกลัวจะถูกพบเจอแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อกลุ่มเงามืดที่พยายามซ่อนตัวอยู่ในความมืดได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มคนที่ดูเหมือนนักล่าผู้มีเสื้อผ้าสกปรกและอาวุธในมือผมรีบหลบซ่อนตัวให้แนบชิดกับโขดหิน แต่ก็ไม่ได้หยุดความหวาดกลัวจากหัวใจที่เต้นรัวอยู่ดีก่อนจะล้มตัวลง ในเงามืดผมก็เห็นบางอย่างที่อาจเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ในคืนนั้นได้นั่นคือกล่องเล็กๆสีดำสนิท ที่ถูกซ่อนไว้ในพุ่มไม้ใกล้ๆมันดูเหมือนเป็นของลับที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดผมรีบคลานไปหยิบมันขึ้นมาอย่างระวังกล่องนี้อาจเป็น เบาะแสสำคัญที่ไขปริศนาในคืนนี้ก็ได้แต่เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆเพราะเมื่อผมเปิดกล่องออกก็พบว่าภายในเป็นไฟล์เอกสารเก่าๆและภาพถ่ายขาวดำของผู้คนในชุดเก่าแก่หนึ่ง ในนั้นเป็นภาพของผมแต่เป็นภาพที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน และข้อมูลในเอกสารก็ระบุชื่อและข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ใช่ของผม เลยใจผมวูบวาบไปกับความลึกลับและความกลัวที่โถมมาสายตาเหลือบไปดู ในเอกสารก็เห็นคำพูดที่ระบุไว้ว่านี่คือสิ่ง ที่คุณยังไม่รู้จักแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์อยู่ ในเอกสารนั้นหมายเลขที่เป็นรหัสลับและไม่เคยปรากฏมาก่อน ในชั่วขณะนั้นเองผมก็รู้ว่าทุกปมทุกปัญหา ในคืนนี้กำลังจะคลี่คลายแต่ก็เหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในคืนนี้ปริศนาสำคัญที่สุดก็คือใครเป็นเจ้าของบัตรนี้จริง ๆ และมันเกี่ยวข้องกับตัวผมอย่างไรเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรคำตอบของความลับนี้อยู่ ในมือผมแล้วหรือยัง